เหยียนตั้น เหยียนตั้นไอ้สิท่านรู้ไหมว่านี่คือสิ่งใด ข้ายังกลัวมันหลอมครึ่งหนึ่งของร่างข้าและดูท่านเสียสติถึงเพียงนี้เพราะพูดดอกไม้ที่ไม่นับรักนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยนะ
ที่พวกเจ้ามา เพราะคำสั่งของเจ้าสำนัก
โซ่ปราบปีศาจเกินสั่นสะเทือน เจ้าสำนักว่า มันเป็นของปราบปีศาจล้ำค่าเช่นเดียวกับวงแหวนเวท มันตอบรับกัน หากเกิดการเคลื่อนไหว แปลว่าท่านมีความรู้สึกเช่นมนุษย์ พวกข้าไม่มีใครเชื่อศิษย์พี่ คนผู้นั้นเป็นใคร หรือว่า คือเหยียนตั้น เป็นนางจริงๆ
ข้าได้รับมอบหมายจากเจ้าสำนัก วงแหวนเวท ต้องออกไปในตอนนี้
เจ้าสำนักแค่สั่งให้พวกข้าพาท่านกลับไป
ศิษย์พี่ถังเจ้าสำนักไว้ใจท่านมากเพียงแค่ท่านยอมรับผิดไม่ทำอีกเขาต้องให้อภัยท่านแน่
หากข้าไม่ยอมรับผิด เจ้าสำนักจะลงโทษข้า แต่วันนี้ ข้ากลับไปกับพวกเจ้าไม่ได้พวกเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เจ้าสำนักรู้ดีว่าพวกเจ้าไม่สามารถขวางทางข้าได้ ไม่มีทางตำหนิพวกเจ้าหรอกรอให้ข้าไปส่งเหยียนต้านถึงบ้านอย่างปลอดภัย ข้าจะกลับไปรับโทษแน่
ท่านรู้จักนางเพียงไม่กี่เดือนเพื่อนางแล้วท่านขัดคำสั่งของท่านเจ้าสำนัก มันคุ้มเหรอ
จะคุ้มหรือไม่ มีแค่ใจก็พอ
เหยียนตั้น เหยียนตั้น
คางคกหยก
เจ้าสำนักสั่งว่าต้องพาท่านกลับไปเพราะข้าโดนบังคับถึงต้องทำเช่นนี้ปีศาจถอนพิษคางคกหยกไม่ได้แต่ไม่มีผลกับมนุษย์ ศิษย์พี่เพียงแค่ท่านยอมกลับข้าจะเอายาถอนพิษให้ทันที
ของเอาไว้ฆ่าปีศาจที่สำนักส่งต่อมาไม่ได้ให้ใช้กับคนนะ สำนักหลิงเซียวลงมือโปร่งใสมาตลอด ยาถอนพิษ ส่งมา ศิษย์พี่ถังนำยาถอนพิษไปให้เหยียนตั้น
หากคราวหน้ายังใช้วิธีเลวทรามนี้อีก ข้าไม่ยอมปล่อยเจ้าไปแน่
เฮ้ยเอ้ยที่นี่ร้อนราวกับนรกอะ ทำไม ไม่อยากอยู่แล้วหรือไง ท่านจะย่างตัวเองจนสุกแล้วชิมดูเหรอ ไม่สิ ท่านรู้ไหมว่านี่คือสิ่งใด ข้ายังกลัวมันหลอมครึ่งหนึ่งของร่างข้าเลยอะท่านอยากจะตายจริงๆเหรอ
ข้าย่อมไม่อยากตาย เพราะมีคนรอข้าอยู่
อย่า ลุ่มหลงจนเสียสติ เฮ้ย สู้เจ้านายคนก่อนข้าไม่ได้ ท่านดูผู้อื่นสิ คนที่เขาหลงรักก็เป็นเทพธิดา และดูท่าน เสียสติถึงเพียงนี้เพราะพูดดอกไม้ที่ไม่นับรักนับครั้งไม่ถ้วนเนี่ยนะ
หากเจ้ายังพูดมากข้าจะให้เจ้ากลับไปในดาบ ถอยไป
ท่านระวังนะ อย่าให้มันร้อนจนโดนมือ ต่อไปถ้ากำดาบไม่ได้อีกอ่ะ ข้าไม่อยากอยู่กับท่านแล้ว เออ ท่านใช้อาวุธเทพของตี้จีนมาเก็บสิ่งนี้ หรือว่าท่าน ทำลายข้าวของตามใจชอบแล้วมนุษย์แดนสวรรค์ เขาตกหลุมรักพูดดอกไม้สองครั้งสองคราเฮ้ย ความบาดหมางของเขาและก็เหยียนตั้นในอดีต ปกปิดต่อไปเท่าที่ทำได้ก็แล้วกัน